ผักครบองค์รวมค่ะ
ไอ้อะ
คอหมูย่างครับ ทอดกระเทียมพริกเกลือครับผม
อันนี้เครื่องดื่มนี่คืออะไร
ยังจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
กินกินหนึ่ง
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ สวัสดีค่ะ
<laughs> ก๊อกหลายรอบทำไมล่ะ พบกับมีนอีกแล้วนะคะ
พบกับแนนนี่อีกแล้วนะคะ
ก็ challenge ที่เราแบบทำกันไปนะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหารอะไรคะแนน
โอ้กะจู๋ ค่ะ
โอ้กูจูค่ะ
จูค่ะวันนั้นเรารีวิวเรื่องการกินน้ำไป
<laughs> จู จูตูดตูดตูดต้องได้เซ็นเซอร์ <laughs> เออก็
วันนั้นเรารีวิวเรื่องการกินน้ำไปแล้ว
แต่วันนี้คือเราอยากกินอาหารสุขภาพ
เป็นแบบของคลีนค่ะ
ใช่ แต่ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ เราก็กำลังจะรออาหารนะคะ ก็เลยจะมีคำถามให้ถามคนทั้งโต๊ะเลยว่า
ยังไงคะน่ะ
ถ้าเกิดใหม่ได้อีกรอบนึงอยากเกิดเป็นใคร
อ๋อโอเคนะนี่อยากเป็น
ถามตากล้องด้วยถามไอซ์ด้วย
ใครดีวะ อยากเป็นหลายคน
แนน
ได้ยัง
อยากเป็นชมพู่อารยาค่ะ
โอ้ทำไมเหตุผลคือ
คือ เป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบสวยรวย perfect มีลูกที่น่ารัก มีสามีที่ดี แล้วก็เป็น brand ambassador เยอะค่ะ
เลิศจังอ่ะไอซ์อ่ะไอซ์อ่ะ
เออ ไอเหรอครับ
ขออนุญาตครับผมข้าวคอหมูย่างพวกพริกเกลือครับ
ครับผมมาแล้ว
มีลูก
ห
<laughs> มาแลู้
ใหญ่มากนี่ไงผักอะดูดิ
ว เฮ้ยมีผักด้วยฮะ
ข้าวคือไรซ์เบอร์รี่เลยนะ
อ่า อ่าธรรมดาที่ไหนนะครับ เออดูดิดูดิ
เนี่ยบอกแล้วแค่นี้ก็ผอมแล้ว
โอ้โห
ผักนี้พอไหม ไม่ต้องแย่งแนนแล้ว
บอกตามตรง
ถ้าเราอยากซื้อผักแยกได้ไหมคะเขาก็จะมีเมนูได้เขาจะมีเป็น
อันนี้คือเมนูอะไรนะครับไนท์
คอหมูย่าง พริกเกลือครับ
โอ้น่าทานน่าทานมากโอ้
โอ้
โอ้สวยอะอยากมีอะ
กระเทียมพริกเกลือ
ขนาด กล้องยังหิวตามแล้ว
วันนี้ฉันอยากจะกินโซนนี้วันนี้ฉันอยากกินโซนนี้วันนี้ฉันอยาก
กล้องหิว
คอตก
กินโซน
กล้องของตกจะอิ่ม จะซัดแล้วทีนี้
คือเขาเปลี่ยนไม่ถ่ายหางแล้ว
อ่ะ
โอ้โห
หรอ
ชิมเลยไหม
นะ อย่าชิมแล้ว
ยังถามไม่จบเลย
รอเพื่อนเรานะ
รอเพื่อนรอเพื่อน
อยาก
เรารอเพื่อนเดี๋ยว
ถ่ายรูปด้วยก็ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปมา
ใครถ่ายรูปครับถ่ายเลยครับ
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
มาไออยากเป็นอะไรอยากเป็นใคร
ผมเหรอครับผม
อยากเป็นใครถ้าได้เกิดได้หนึ่งครั้งอีกคนหนึ่ง
เกิดหนึ่งครั้งเหรอครับอยากเป็นใครเหรอครับ
ใช่
งอจริงนะ อยากเกิดเป็น มาร์คซักเกอร์เบิร์กครับ <laughs> มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มาร์คซักเบิร์ก
มาร์คซักเกอร์เบิร์กพูดผิดนะฮะ
มั้ง
มาอันนี้ตอน
ตูตู
ตู
เอาอะไรอยากเป็นใครนะ
มือ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
เดี๋ยวเพื่อนงงทั้งโต๊ะ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ
นึกว่าสเก็ตเบิร์ดอะไรที่ไหนวะ
สเก็ตเบิร์ด
อันนั้นคือลูกน้องเขาครับ นะฮะน้องเขา
ทำไมถึงอยากเป็นให้เหตุผล
สำเนียงภาษาอังกฤษเขาจะ
เพราะว่า
สเปน
ภาษาสเปนมาได้ครับโอเคทำไมถึงกันนั้นใช่ไหมครับก็
โอเคโอเค
เขาได้สร้างแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ Facebook เนี่ย คือได้ให้กับผู้คนได้หลายคนมากเลยครับผม ได้แบ่งปันครับ
เก่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้มาแล้ว
เฮ้ยได้ไก่โอกระจูครับ
เฮ้ยผมพูดมาถามคนนึง
โอ้ โ
อันนี้อะไรนะครับ
จบก็ยังหา
ห
อันนี้จะเป็นสเต็กไก่โอกระจูครับผม
สเต็กไก่โอกระจูโอ
โอ้เฮีย้
โอ้มากจูมาก
โว้
อุ้ยอันเนี้ยน่ารักอ่ะเหมือนบ่อน้ำพุเลยอ่ะ
อันนี้เป็นมันบดแล้วก็ตรงกลางนี่
แนนตื่นเต้นอะไรแบบนี้นะ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เป็นแบบ
ตื่นเต้นมากเลยเหรอเนี่ย คนไม่เคยมากินมันจะจูบิมาก บอกแล้วไม่ต้องสั่งเพิ่มบอก
ว้า
อยากกินอันนี้เลยอ่ะ
แล้ว โอ้ my god
ครับ
อ่ะ
มันใหญ่มากทุกคน คือทุกอย่างอะใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้
คือเซเว่นใหญ่สุด
อันนี้เราสั่ง
อันนี้คือเมนู
ตัวเล็กสุดแต่ใหญ่สุด
เทมเป้
อะไรเทมเป้
อกไก่ แล้วก็อันนี้ค่ะเต้าหู้เทมเป้
เต้าหู้
แล้วก็สลัดใหญ่มากใหญ่จริงๆ
มีฟักทอง
คือแบบอันนี้เราจะเน้นธัญพืชไงทุกคน
แล้ว
กินแล้วอ่ะ
ทุกคนดูทั้งหมด
ต่อไป
นี่คือทั้งหมดค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่าย
ต่อไปอันนี้เป็นสเต็กไก่โอกระจู
react ของแต่ละคน เดี๋ยวเราถ่ายให้
สเต็กไก่โอกระจูของแนนชื่อเมนูอะไร
งั้นเธอถ่ายให้เราก่อนไหมล่ะ
ของแนนเป็น ไก่เทริยากิผักครบองค์รวมค่ะ
ของไอ้อะ
คอหมูย่างครับ ทอดกระเทียมพริกเกลือครับผม
อันนี้เครื่องดื่มนี่คืออะไร
ยังจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
กินหนึ่ง
เป็น feel หอมอ่ะ หอมเครื่องเคียง
คือกินเยอะไม่รู้สึกผิดอ่ะ
ไก่นุ่มมาก มีชีสนิดๆอร่อยมาก เดี๋ยวชิมตรงสลัดแล้วกัน
มาชิมตรงสลัดบ้าง
ชอบเฮ้ยเด็ดว่ะ คืออย่างงี้
ไงคะ
ผักกรอบมากสดอร่อยมาก
ผักสด
กรอบแบบหวานอะ
หวาน
ชาวบ้านเรียกหวานจวก หวานจวกก็คือแบบหวานแบบไม่มีที่ติ ผักแบบไม่มีความขม
คนชอบกินอะไรหลายๆอย่างรวมกันแล้วเขาจัดแยกมาให้ในเป็นกรุ๊ป
ไม่มีอะโวคาโดนะคะแล้วก็มีผัก
ค่ะ แล้วมีหน่อไม้ฝรั่งมียำสาหร่ายญี่ปุ่นแล้วข้างในก็เป็นใช่ค่ะเป็นผักอีก12ชนิดอร่อยมากเลยค่ะ
มาดูให้ไอชิมไก่ของเรา
เดี๋ยวเราจะถ่ายตัวเอง
แบบแล้ว
ชิมไก่หน่อยดิ
เป็นแบบรสชาติแบบ
จริงๆอ่ะอาหารอ่ะมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะทุกคนคือเราจะบอกว่า อาหารอ่ะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ไก่เป็ดปลาอะไรพวกนี้ค่ะมันมีรสชาติที่อร่อยของมันอยู่แล้วแต่คนเราอ่ะเอาไปใส่แบบผงชูรสใส่อะไรเว่อร์ๆจนเราลืมว่าจริงๆอาหารธรรมชาติอ่ะมันอร่อย ใช่เราลืมไป
ผักเผ็ดมากอ่ะ
ก็ชอบครับ
จริงๆเราลืมไปว่าจริงๆความเป็นแบบ
พี่ก็เอาของเนยได้นะคะ
จริงๆอ่ะเรารู้ไหมว่าความหวานของผักอ่ะมันมีนะ
จริงไหมคะ
แต่เราแค่กินน้ำตาลเยอะเกินจนเราไม่รู้ว่าจริงๆผักมันหวานยังไง
จริงจริงอันนี้จริงมาก
ใช่แล้วพอเราเริ่มเบาแบบ
เฮียขอชิมมันบดหน่อย
เบาความหวานลงอ่ะเราจะรู้
เรา
เฮียกินของเนยสิ
เลยว่าจริงๆแล้ว
ของเนยน้ำหวาน
เราได้อยู่กับสิ่งที่มันดีอยู่แล้ว
อู้ให้เยอะจังเฮีย
เดี๋ยว
เฮียตักเลยนะเฮียลองกินยำตักเลยทุกอย่างเลย
แต่มนุษย์อ่ะคือแบบไม่ มนุษย์คือไม่พอใจไงก็เลยไปกินอะไรที่มันแบบมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย
นี่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อันเนี้ย
ญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย
ของเจมี่น่ะมันอร่อย
น่ารักเนาะ
ใช่ใช่
มันเหมือนน้ำพริกหรือก็ไม่ใช่หรือเหมือนสลัดก็ไม่ใช่
อันนี้แตงกวาญี่ปุ่น
พอเราจะไปหน่อยน้ำจิ้มสามรสหน่อยๆ
ของนั้นมันจะหวานเลย
ใช่
น้ำยาหวาน
ใช่ แล้วก็อันนี้คือเทมเป้ใครไม่เคยลองลองได้นะ
ลองแล้วค่ะ
ใกล้หน้าไปไหม
ใช่ ถ้าเห็นแต่ปากเลยตอนนี้
อ่ะ
เห็นแต่ปาก
ไม่จุ่มเนาะ
ก็ เป็นการกิน
เจมี่เป็นสามรสจริงๆมันมาตัดกันไม่ให้มันเลี่ยนไงให้กินเต้าหู้ด้วยอะไรด้วย
อะไรที่แบบโอเคมาก ใช่
นี่อย่างงี้เลี้ยงเห็นน้ำเธอทั้งไง
ใช่แล้วก็มี
อืม
อกไก่ด้วย มีผักมีไข่มี สลัดแก้ว ผักเยอะมาก
รู้สึกชอบเมนูที่ตัวเองสั่ง
เราจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราควรจะกินแบบสาม
ชอบเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่
เราจะกินแบบ3-3-3นะคนเราอ่ะเพราะว่า
อืม
เราควรจะกินโปรตีนให้ถึงประมาณเท่าฝ่ามือเรานี่ฝ่ามือคนเราเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ฝ่ามือคนเราแบบนี้เนาะวันนี้จะอยู่ในโปรแกรม TR90 นะ
ตอนหนึ่งมื้อนะ
ต่อหนึ่งมื้อแบบประมาณหนาประมาณนี้สังเกตแบบมันก็จะมีโปรตีนจากสัตว์ประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็โปรตีนที่ไม่ใช่จากสัตว์เขาเรียกว่า non meat ก็จะเป็นพวกเทมเป้เป็นพวกเต้าหู้อะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าไข่ไก่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะกินประมาณนี้เหมือนกัน ประมาณกำปั้น ประมาณกำปั้นนี้กินได้เยอะเลยแล้วก็ส่วนผักเนี่ยกินได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด
อืม
ใช่ในหนึ่งมื้อนะแล้วก็ส่วนที่จะเป็นแป้งเนี่ยกินได้แค่นี้ <laughs> ทุกคนดูมือนะ
อืม
มือของแต่ละคนเนี่ยมันอุ้งไม่เหมือนกันนะ
แต่ปกติแป้งในกินอย่างเงี้ย
เรียนแบบลิซ่าแบ็คพิงค์มา
อ๋อ
เพราะว่า ลิซ่าเป็นคนหนึ่งที่มีคำถามจากนิตยสารมาถามว่าถ้าเกิดอีกรอบอยากเกิดเป็นใครลิซ่าก็ตอบว่าเกิดเป็นตัวเองเราก็เลยรู้สึกว่าคำตอบนี้มันเป็นคำตอบที่นี่แหละมันคือคนที่เขาได้เป็นไอดอลของคนอื่นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขารู้สึกชอบที่ยังไงก็มีความสุขที่ได้เกิดมาเป็นตัวเองอ่ะ
อ่า โหเท่จัดเลยอ่ะ
ใช่มินรู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่อยากจะเอามาบอกในคลิปแล้วก็อยากจะเอามาอัดมาถามทุกคนแล้วก็เพราะว่าเรารู้สึกว่า พอมานั่งทบทวน ก็ยังไงก็ยังอยากเกิดเป็นตัวเองก็มีความสุขที่ได้เป็นตัวเอง
เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
อ่า
เขารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ในระดับหนึ่งที่เราได้เกิดมาเป็นตัวเอง I happy to be myself ค่ะ
ได้อะไรไปอีก
ใช่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขที่ได้เกิดเป็นตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะ เราก็เลือกเกิดไม่ได้อยู่แล้วใช่
ก็ไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่มันมีแค่เราคนเดียวเราเป็นหนึ่งเดียวนะคะอุ้ยมีสาระเฉย วอล์กมีสาระเฉยโอเคนะคะไปแล้วไปกินอะไรเขียวๆกินกรีนดีกว่า
ได้อะไรเยอะเลยเฉย เยอะมากเลยอ่ะไม่ดีอ่ะ
สายเขียว อ้ายมีเสน่ห์
อ๋อ
อิ่มอะ
คำตอบเลิศมากเลยเจมีน
ชีวิตนี้ความอิ่มนี่มันเป็นแบบนี้เหรอ